สวัสดีครับพี่น้องครับ อาร์ทหาแต่กินมากพี่น้อง มามื้อนี้ใส่ตำบักหุ่งครับผม ลมเย็นๆ ใส่กับบักหอยเดื่อครับนี่ครับนี่ หอยเดื่อหน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง พอดีหมู่เพิ่นให้มานะครับ บ่ได้ซื้อ เลยกินกับตำบักหุ่งมันก็มีผักแกล้มเล็กๆน้อยๆครับผม นะครับ ตำบักหุ่งใส่กับปูดองครับมื้อนี้ ปูดองตัวน้อยๆครับ กรอบๆเลยเนี่ย อืม อืมบ่เค็มพอดี อืม ผมก่อนนะครับ หิวแล้ว ง่ายครับเนี่ย อืมมันก็คืนนะครับมันก็หนาม กรอบดี ชอบเบิ่งกันนะครับ คือบ่ออกบัดนี้ บ่สุกติ ออกแล้วออกแล้วโอ้ตัวใหญ่แฮะว่ามันขมครับพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งครับเนี่ย ขมอีหลีบ่ บ่เคยกินจักเทื่อครับ อืมขมอยู่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะมีหัดๆแหน่หน่อยแหงๆ ให้พอกินได้ครับ คือตำบักหุ่งเลยครับ อยู่ข้างบ้านครับเนี่ยบ่ได้ถ่ายคลิปโดนนะ อืม อืม กรุบๆดีครับ มีฮอดดอกข่าครับ อืม โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ก็พอกินได้แหละครับ บ่ขมปานใด มันเป็นขมแฮง ใหญ่ๆเลย ตำบักหุ่งมันกันนะ บ่ได้กินเทื่อแรกนะครับเนี่ย อือ กรุบดี อืม ใหญ่ครับ เต็มตู้รู มอมบ่คำเนี่ยครับ อิหยังมันบุครับเนี่ย <coughs> ไอ้ขาวๆนี่บ่รู้จัก อิหยังออกก่อน ใส่ก็ยังขมคือเก่าครับก้นมัน มีไข่พร้อมนะพี่น้องไข่ครับ น่าจะเป็นไข่มั้งครับเนี่ย อืม มันมัน อืม ขมต้นขมขมหลาย อืม มันก็คืน ก็คืนกรอบครับ นี่น้ำ ข้าวแซ่บดี ตัวใหญ่ครับเนี่ย เต็มจู้รูเลยครับมึงโอ้ฟิวแล้ว มาเฮามาหอนอีกแล้วโอ้ยรำคาญเนี่ย จะใส่เข้าไปนี่ก่อนครับ หวนก่อน จะตำบักหุ่งกันนะ โอเคเดี๋ยวสอนมาเดี๋ยวมา ในหมู่บ้านเลยนะครับจ้าอย่างแนวรถเสียงหมาเสียงแมวเก็บไม่เบิด อืม อืม น้ำปากปาก ปูน้อยตัวกำลังงาม อืมกรอบๆ เค็มนิดหน่อย ปูดออกแล้วครับ เดี๋ยวเริ่มทีหลังไข่มัน <coughs> ก้นมัน เฮ็ดน้ำจิ้มกินนะพี่น้อง มีอันนี้มันบ่ครับนี่คือหยังก็ข้อยมัน อืม มันมันเด้งๆดีเนาะ นี่เมือกมันมั้งเนี่ย ไปแล้วครับผมสำหรับช่วงนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นี่นะครับแซ่บกันครับผมตำบักหุ่งใส่กับหอยเดื่อมื้อนี้ นะครับ เข้าไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อืม